รปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดเอว ปวดข้อ ปวดเข่า หมอนรองกระดูก กระดูกทับเส้น กระดูกคด กระดูกเคลื่อน ไหล่ติด นิ้วล็อก มือชา เท้าชา ข้อบ่าไหล่ตึง ออฟฟิศซินโดรม ปวดเข่า เข่าเสื่อม เข่าบวม รองช้ำ เจ็บฝ่าเท้า มันไม่ใช่โรค มันเป็นแค่อาการผิดปกติของโครงสร้างร่างกาย กระดูก กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น เส้นประสาท ปิดทางเลือดให้ไหลเวียนไม่สะดวก เราก็ไปเปิดทางให้ไหลเวียนสะดวก ก็โรคหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน พอมาเจอเคาะนวดเหยียบสับจัดดัดดึง จะสลายละลายไป ไอ้เจ้าจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คืออะไร หนึ่งครับนะ เส้นใยกล้ามเนื้อมันขี่ทับกันอย่างนี้ ปิดทางเดินของเลือดลม แล้วก็ไปเคาะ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  มันก้อนแข็งๆ เมื่อยๆ ก็จะละลาย สองนะครับ ร่องกล้ามเนื้อนะมีพังผืดรัดอยู่นะครับ เราก็ไปเคาะเคาะเคาะตามร่องกล้ามเนื้อ ไปตามร่องไปตามร่องนั้น พังผืดมันหลุดออกปุ๊บ กล้ามเนื้อที่แข็งๆ ก็จะหย่อนยวบนิ่มวาบลงไปเลย สามคือเส้นประสาทที่มันเสียวไปตามหัวไหล่ ตามข้อกระดูก ตามร่องของกล้ามเนื้อ เราก็เคาะไปตามร่องของเส้นประสาท เส้นประสาทเดินไปทางไหนเราก็เคาะไปทางนั้น พอไปถูกจุดที่มันพังผืดรัดอยู่ พอหลุดปุ๊บมันก็หายเลย สี่นะครับ คือเอ็นห่อหุ้มกระดูก คือเอ็นลิกาเมนต์เนี่ย เวลากระดูกมันขยับขยับแล้วมันเกิดการบิดตัว มันทำให้เอ็นมันพลิกไขว้ เราก็ไปเคาะเคาะเคาะแล้วขยับขยับขยับ แล้วมันลั่นกรึบกลับเข้าที่ก็หายแล้วครับ ห้า คือปลายของกล้ามเนื้อติดกระดูก ไอ้เจ้าปลายของกล้ามเนื้อติดกระดูกตรงนี้นะครับ เวลากล้ามเนื้อมันจะทำงานมันจะบิดตัวเป็นเกลียว ไอ้เอ็นที่อยู่โคนมันก็เลยบิดตาม พอบิดตามปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันพลิกอยู่ เราไปเคาะตรงปลายกล้ามเนื้อติดกระดูก เคาะแป๊บเดียวครับ มันจะเจ็บมากๆ แล้วมันก็สลายละลายหายไปครับนะ การแพทย์แผนจีนเขาเรียกจุดฝังเข็ม ตัวที่ 6 ครับ เอ็นขวางครับ เอ็นที่มันเหมือน cable tie นะ มันจะรัดระหว่างไอ้ตัวปลอกเอ็น เวลากล้ามเนื้อมันทำงานมันเกิดการเสียดสี มันเกิดความร้อน เกิดความร้อนปุ๊บมันจะบวม มันบวมปุ๊บมันเกิดการอักเสบ เราไปเคาะตรงจุดเกิดเหตุ มันจะมีอยู่ตรงบ่า ตรงประตูลมนะ ตรงจุดๆต่างๆของร่างกาย พอไปเคาะถูกจุดมันจะเจ็บมากๆ แล้วมันก็ความเจ็บก็ค่อยละลายสลาย เป็นกระดูกทับเส้นประสาท หมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาท ปวดเข่ากล้ามเนื้อสะโพกบีบรัดเส้นประสาท อาการเหล่านี้มันไม่ใช่โรค ใครต้องการที่อยากหายประหยัดปลอดภัยใช้เวลาสั้น ไปทดลองตอกเส้นสีไพรดูครับ
ไม่ดี